ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง ห้า นาทีสุดท้ายก่อนทดเวลาการแข่งขันนะคะทุกคน วันนี้นะคะ อ่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นการแข่งขันระหว่างมารินอสนะคะ F Marinos ของอีฉันนะคะ เปิดบ้านเจอกับ Machida Zelvia ที่ตอนนี้กำลังเป็นอ่อเขาเรียกว่าอะไรจ่าฝูงของ J League One นะคะทุกคนแรงมากเลยทีมเนี้ย ก็คือตอนแรกกะว่าจะดับซ่าซะหน่อยนะคะ ที่นิสสันสเตเดียม แต่ว่าตอนนี้ก็คือทีมอีฉันโดนไปแล้วนะคะ สามต่อหนึ่ง เดี๋ยวมาลุ้นกันละกันนะคะ ว่าอีกห้านาทีที่เหลือจะเป็นอย่างไร ตอนนี้เรากำลังได้ลูก set piece นะคะ จุนอามาโนะจะเตะอำมับเขาให้ ก็ผู้รักษาประตูเขารับได้นะคะทุกคน เอ่อสำหรับแมตช์วันนี้นะคะ แข่งวันที่วันเสาร์ที่ สิบสี่ มิถุนายน นิสสันแข่งที่นิสสันสเตเดียมนะคะ ก็เป็นสนามเป็นรังเหย้าของมารินอสนะคะทุกคน แล้ววันนี้มารินอสก็คือใส่ชุดที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะชุดการแข่งขันพิเศษด้วยอะคือฉันจะบอกว่าทีมฉันเนี่ยก็คือเขาชอบออกคอลเลกชันใหม่มาตลอดอะต้องซื้อต้องตามซื้อเก็บอะเออแต่ว่าก็เนี่ยแฟนบอลเขาก็ซื้อนะ แล้วออกมาเรื่อยๆ กระตุ้นกระตุ้นยอดขาย เอ่อถ้าถามว่าไม่เครียดหรอทีมตามอยู่นะคะ ก็ต้องตอบว่า มันกำลังจะชินแล้วนะกับเหตุการณ์แบบเนี้ย เพราะว่าตั้งแต่ตั้งแต่กลับ เอ้ยไม่ใช่ตั้งแต่กลับดิ ตั้งแต่ตอนที่แข่ง เอ เอฟ ซี Champions League อะในในในลีกปกติเนี่ยในใน J League อะเขาก็ฟอร์มทีมอีฉันมันก็ทำแม่งทำแม่งมาตลอดว่ะ นัดนี้ก็เลยแบบว่า เออ ก็ไม่ต้องทำใจอะไรนะคะ เพราะสภาพมันเป็นแบบนี้แหละทุกคนทำอะไรไม่ได้อยู่ละ แต่ก็ยังเชียร์อยู่นะ เออ คือกำลังคิดอยู่นะ ว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหน เพราะว่า คือส่วนตัวนะ รู้สึกว่าทีมของตัวเองอะมารินอสอะ มันเหมือนมันไม่ค่อยมีตัวที่แบบ ตัวน่ากลัวปะทุกคนคิดว่าไง คือแบบไม่ได้รู้สึกแบบเฮ้ยโลเปสแม่งยิงกูแน่เลย ไม่อีโลเปสไม่ยิงค่ะ ทุกคน นี่จะโดนอีกแล้วโอ้โห ผ่านหน้าประตูไปแล้ว แล้วเดี๋ยวเอาในสนามกันละกันนะ เดี๋ยวโลเปสค่อยว่ากันใหม่ก็คือเมื่อกี้ โดนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผ่านผ่านหน้าประตูไปเลย ไม่มีคนชาร์จของมาชิดะเซเวีย ซึ่งถ้าชาร์จก็เอามีลุ้นนะ เพราะว่าอะไร วิลเลียนป๊อป ผู้รักษาประตูของทีมดิฉันก็มาอีกเสาหนึ่งละ อืม เหนื่อยแล้วเกิน เอาส่วนโลเปสอ่ะ ไม่ใช่ว่าไม่ยิงเออมันก็ยิงบ้าง แต่ว่าความคาดหวังของอีฉันในในฐานะที่เขารับบทเป็นเอ่อ กองหน้าเนาะ striker อะไรอย่างเงี้ย ก็อยากให้เขาแบบ แสดงให้สมบทบาทนิดนึงอะ มันเล่นอะไรของมันก็ไม่รู้ อันเนี้ยก็คือ ด่ามาตลอดเลยนะ แต่แต่เชียร์นะ แต่ก็ด่าด้วยนิดหน่อยเวลาที่แบบไม่ได้อย่างใจอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ด่านิดเดียว แต่ก็ยังเชียร์อยู่ นี่มาอีกแล้วมาชิดะ แม่งมันคึกทั้งทีมจริงๆนะเว้ย อืม แต่ก็ลูกนี้ไม่มีอะไร เพราะว่าหลุดออกหลัง อ่ะโอเค ตอนนี้ครบแล้วนะ เก้าสิบ นาที ตอนนี้ก็คือกำลังเข้าสู่ช่วงทดเวลาการแข่งขันแล้วนะคะ อ่า ครึ่งหลังนี้ก็ทด หก นาทีนะทุกคน ดูดิว่า จะมีประตูเพิ่มไหม แล้วฝั่งไหนจะได้ประตูเพิ่ม เออ มารินอสหรือเปล่า เล่นแบบนี้จะมีเพิ่มไหม หรือจะโดนเพิ่ม มันลุ้นกัน บอกตัวเองนั่นแหละ ลุ้นต่อ อ่าได้ได้ลูก set piece อีกแล้วนะ คนเตะคนเดิมจุนอามาโนะ สงสัยจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรรับเหมาอ่ะ อ่ะ สบาย คว้าหมับ เออ อืม หมับเลย อามาโนะ โยนบอลเข้าไป ผู้รักษาประตูเซเวียก็คว้าหมับเลยนะคะทุกคน แล้วไปชนกับใครวะน่าเจ็บเลย แต่ไปชนเขาเองนะ เออ อือหือ โอ้กล้องจับมาคนที่อีฉันหัวจะปวดที่สุด แต่จะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ ไม่ไม่ใช่โลเปสนะ ยิ่งกว่าโลเปส นี่อะไรไงป๊อปป๊อปหมับเข้าให้หมับโชว์มั่ง เห็นเขาหมับทางนี้หมับมั่ง อืม จ่ายบอลก็ ไม่ได้อย่างใจละกัน ถามว่าเล่นดีไหมก็คงเล่นดีแหละ ถ้าให้นี่ไปเล่นเองก็คงเล่นไม่ได้อย่างเขาอะแต่มันไม่ได้อย่างใจไง นี่กล้องจับมาที่โค้ช คือไม่มีเลยนะว่าจะแบบ เอ้ยชี้เป็นชี้ตายแมตช์นี้แฮร์รี่คิวจะอยู่หรือจะย้ายไม่มี อยู่เหมือนเดิมอะดูท่าละ อ่าโดนอีกแล้ว โดนตัดบอลอีกแล้ว มาชิดะ เออเสียงอะไร อ๋อ นี่ อันนี้เอาไป โชว์สักนิดนึงแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่ได้เล่าให้ฟังแต่ว่าอวด เป็นชุดกันฝนของทีม ที่ฉันโปรดปรานก็คือ เอ่อ Yokohama F.Marinos เมื่อกี้จะหลุดปากว่ามาชิดาเซเวียละบ้าบอไม่ใช่นะ มารินอส อันนี้เป็นชุดกันฝน เอาไปเมื่อตอนที่ไปดูฟุตบอล ฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกโซนเอเชียนัด รอบที่สองนัดที่ไทยเจอกับสิงคโปร์ก็ ไม่เล่ารายละเอียดละกันเพราะว่ายังรู้สึกแบบว่ากำลังเลียแผลตัวเองอยู่อะ มันก็เศร้าอะ แต่มันก็ไม่ได้เศร้าแบบขนาดนั้น แต่มันเขาเรียกว่าอะไรอะมันซึมอะมัน มันเหม่ออะ นี่แล้วก็การ์ดที่ได้กัปตันบีควิก นี่ข้างหลังก็จะเป็นนัดนี้ ยังไม่ได้เก็บเลย ก็เลยเอามาตั้งไว้ก่อน แล้วคือวันนั้นอะภาวนาให้ฝนฝนตกด้วยนะ อยากใช้อ่ะแต่ฝนไม่ตกร้อนชิบเป่งเลยวันนั้นน่ะ เอาไปเกอร์เลย เออเดี๋ยวกลับมาในสนามนี้ก็ต่อละกันนะพูดอะไรไม่รู้เนี่ยพูดไปเรื่อยเลย เดี๋ยวมาชิดะตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเปลี่ยนตัวแล้วนะคะ อ่ะแมวอีฉันตื่นแล้วหนึ่งตัว ได้หนึ่งท่านไม่ใช่หนึ่งตัว ฮึบมานี่ นี่อาตัน อาตันก็เชียร์มารินอสเหมือนกัน อืม ก็จะหมดเวลาแล้วนะทุกคน สกอร์ยังเหมือนเดิมนะคะ สามหนึ่ง สามหนึ่งในที่นี้คือสามมาชิดาเซเวียนะหนึ่ง Yokohama F.Marinos เจ้าบ้านนะ กำลังจะได้ใช้คำว่าคาบ้านแล้วนะ ต้องดีใจหรือเปล่า เออ อือหือเล่นโคตรแรงเลย เล่นโคตรแรงเลยเมื่อกี้ เฮ้ยแต่ในสนามอะเขายังร้องเพลงกันแบบไม่ไม่มีหยุดนะ อันนี้คือเรา respect มากเลย respect โอเคจบ นะคะ ก็มาชิดาเซเวียเอาชนะมารินอสไปได้นะคะสามต่อหนึ่ง คาบ้านเลย แล้วก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็เอ่อมาชิดาเซเวียก็ยังหลังจ่าฝูงอยู่นะทุกคน คือเราคงต้องไปทบทวนอะทีมเราอะคือ อันนี้ก็ไม่ได้มีอำนาจหรือไม่ได้มีอะไรที่ ที่แบบ ไปสั่งการอะไรในการจัดการบริหารทีมได้นะ ในฐานะแฟนฟุตบอลแล้วกันเนาะ มันต้องทำอะไรสักอย่างกับกองหลังแล้วก็กองหน้าแล้วล่ะ อันนี้คิดว่านะ คือหน้ามีโลเปสคนเดียวอะแล้ว เออที่รู้สึกว่าเป็นหน้าแบบว่า หน้าจริงๆเลยอะ โอเค บางนัดมันก็ยิงอะแต่ว่าความสม่ำเสมอไม่ค่อยมีป่าวะ ส่วนหลังนี่ก็รั่ว หลังรั่ว สำหรับเรานะ หลังทั้งสองคนของมารินอสที่เป็นเซนเตอร์อะ ไม่ได้อย่างใจเลยนะ เปลี่ยนด่วน ไม่งั้นก็ไม่ได้ลุ้นแชมป์แต่จะไปลุ้นตกชั้นแทนอันนี้ก็ไม่ไหวนะ บ่นละ จบละ ไปละ บาย